รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค Covid-19 กับที่ทำงาน ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ รู้หรือไม่คะว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ เอ๊ะทำไมลำไส้จึงสำคัญ วันนี้คุณหมอพรเทพมีคำตอบค่ะ ช่วงคุยกับหมอ พังผืดกดทับเส้นประสาทข้อมือ เอ๊ะ อาการแบบนี้เป็นยังไง จะร้ายแรงแค่ไหน วันนี้คุณหมอมีคำตอบค่ะ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี
สนับสนุนโดยเซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า 45 ปี
รอบรู้สู้โรควันนี้ เราจะมาคุยเรื่อง อยู่กับโควิดอย่างปลอดภัยในที่ทำงานในสถานประกอบการหรือในโรงงานอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดในชั้นต้นก็คือ สิ่งแวดล้อมที่จะต้องปลอดโรคปลอดภัยจากโควิดคือ ต้องทำความสะอาด พื้นที่สัมผัส ที่โต๊ะทำงานหรือว่าอาคารสถานที่ที่เป็นที่ทำงานของคนงาน และคนที่จะทำความสะอาดก็จะต้องไปดูที่จุดสัมผัสอื่นๆเช่นราวบันไดคนจับขึ้นขึ้นลงลงห้องน้ำ ที่ที่ต้องคนเข้าไปเยอะๆเนี่ยจะต้องทำความสะอาดทุก 1-2 ชั่วโมงแล้วในสถานที่ทำงานนี่ขอให้กำหนด เส้นทางเข้าออกทางเดียว คือเข้าทางหนึ่ง ออกอีกทางหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ นับจำนวนคนเข้าและบอกให้คนเข้าทำการประเมิน save ไทย save ไทย แล้วถ้าให้ดีผมอยากแนะนำให้ work from home กันต่อไป ในโรงงานต่างๆที่ทำงานนี่ควรจะมี ventilation อากาศจะต้องถ่ายเท ซึ่งเป็นตัววัดที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง อากาศถ่ายเทที่ดี ถ้าอากาศถ่ายเทดีโอกาสติดโควิดก็ยิ่งน้อยลงไปใหญ่นะฮะ ไม่จำเป็นก็ปิดแอร์ซะเปิดหน้าต่างซะเปิดพัดลมมาซะเราจะปลอดภัยมากขึ้น ในสถานที่ทำงานก็คนที่มาทำงานก็ต้องกินอาหารกลางวัน เราจะต้องจัดพื้นที่กินอาหารสำหรับคนมาทำงานให้ปลอดภัย อย่าให้เขามานั่งชิดๆกันนั่งเป็นกินกลุ่มกันไม่ได้ จะต้องหันหน้าไปทางเดียวกันหมดแล้วห่างกัน1 เมตรเสมอถ้าทำไม่ได้ก็ต้องมีฉากกั้นเสมอเนี่ยนะ หรือแนะนำเลยนะว่าพนักงานทุกคนควรจะกินข้าวที่โต๊ะใครโต๊ะมันคนที่มาทำงานทุกคนจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้2 เข็ม เสมอขีดเส้นใต้ ต้องบังคับแกมขอร้องให้ฉีดวัคซีนกันทุกคน ทุกคนที่ทำงานเนี่ยก็หมั่นล้างมือใส่หน้ากากเว้นระยะห่างเสมอไม่จำเป็นไม่ถอดหน้ากากไม่ไปในจุดที่อับอากาศ เจ้าของผู้ ที่เป็นผู้ประกอบการจะต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้ดีแล้วก็ทำความสะอาดบ่อยๆมีการประเมินคนเข้าคนออกฉีดวัคซีนให้ครบ ให้ ลูกน้องเรา work from home ให้มาก ทุกเวลาที่ทำจะต้องมีคนคุมว่าทุกคนปฏิบัติตามนี้หรือเปล่า ก็คือใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือ มีระบบระบายอากาศที่ดีถ้าทำอย่างนี้ก็จะปลอดภัยจากโควิด ขอให้ทุกท่าน ปลอดโรคปลอดภัยจากเชื้อโควิด สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
ขอแนะนำเชฟใหม่สไตล์ญี่ปุ่นที่ใครก็เป็นได้ น้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุคิวพีที่ผ่านการรับรองสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ อร่อยฟิน เหมือนเชฟทำเอง น้ำสลัดคิวพีสิ่งดีๆเพื่อคุณ
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี ขอขอบคุณผู้สนับสนุน ยาคูนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัส คาเซอิ ชิโรตาที่มีชีวิต 8,000 ล้านตัว
ยาคู นี่ครับยาคู
จากวันนั้นถึงวันนี้
ยาคูไหล
ยาคูยังคงส่งมอบประโยชน์ดีๆให้คุณอยู่เสมอ เพราะมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัส คาเซอิชิโรตาอยากรู้เรื่องยาคูถามสาวยาคูดูสิคะ
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะสำหรับใครที่มองบอกว่าเอ๊ะสุขภาพดีมันต้องเริ่มยังไงต้องโฟกัสที่จุดไหนวันนี้เราจะมาคุยเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวกับลำไส้ค่ะคุณหมอพรเทพนัดไว้ค่ะบอกว่าลำไส้ดีสุขภาพก็จะดีเคล็ดลับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอพรเทพนะคะนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่
ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ถ้าว่าน้องมี่กินกล้วยน้ำว้ามาแล้วประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
คุณหมอคุณผู้ชมก็คงเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
มีความรู้สึกว่าตัวเองตัวเบาแล้วก็ขับถ่ายดีน้ำหนักลงไป2 กิโลค่ะคุณหมอ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยแค่กินกล้วยอย่างเดียวเนี่ยน้ำหนักลง2
ใช่
กิโล
ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะ
เพราะว่าพอกินกล้วยแล้วมันไม่จุกจิกไม่อยากหิวอยากกินจุกจิก
อิ่มเลยค่ะ
อิ่มแล้วก็เลยไม่อ้วนเพราะว่าไฟเบอร์มันอยู่ในท้องดี นี่แหละคือเป็นสิ่งที่ทำไมผมถึงรณรงค์ให้คนไทยกินกล้วยน้ำว้ากัน
คุณหมอ อืม
เช้า2 ลูก
ค่ะ
เย็น2 ลูกแต่ลูกใหญ่ๆนี่ก็สัก3 ลูกพอเดี๋ยวมากไปก็ไม่ดีเหมือนกัน
<laughs> ค่ะคุณหมอ
ที่ผม ทำชั่วชีวิตผมเลยเรื่องกล้วยน้ำว้าเพราะอยากให้ลำไส้ทุกคนดี
ค่ะ
ถ้ากินกล้วยน้ำว้าก็ถ่ายดีลำไส้ดีก็ ผิวพรรณผ่องใส
ส่งผลด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
โอ้โหมีผลนะมะเนี่ย
โอ้โห
หน้าตาผมเนี่ยไม่น่าจะคิดว่าอายุ16นะฮะ
16คุณผู้ชม
67ครับอ๋อผิวพรรณผมว่างดผลผิวพรรณจะดีงามถ้าลำไส้ดีจากกินกล้วยน้ำว้านี่ฮะ
เนี่ย ค่ะ ก็คือ จะส่งผลให้เห็นได้ชัดทั้งเรื่องของผิวพรรณเรื่องของสุขภาพคุณหมอ
ผิวพรรณ แล้วก็จะไม่มีอาการที่เป็นโรคภูมิแพ้ผื่นคันหืดหอบอะไรอย่างนี้ไม่มีเพราะว่าพอลำไส้ดีนะ
วันนี้เลยคุยกัน อ๋อ ค่ะ
ทำงานดีนะ ภูมิต้านทานมันถูกสร้างที่ลำไส้
อืม
เม็ดเลือดขาวพวก T เซลล์เนี่ยสร้างจากลำไส้นี่
ค่ะ
8-90% ในลำไส้เรามีต่อมน้ำเหลืองที่เป็น lymph เขาเรียก lymph node คือต่อมน้ำเหลือง
อืม
ในลำไส้ส่วนใหญ่อยู่ในลำไส้
ค่ะ
สร้าง T เซลล์ให้เรา แล้วก็ทำให้ภูมิต้านทานเรานี่เป็นปกติ
อืม
ไม่มีอาการภูมิแพ้นะ สำคัญคือเผาผลาญดีอย่างน้องมี่บอกเนี่ยลำไส้เผาผลาญดีคือลำไส้นี่เป็นที่ที่ใช้พลังงานมากที่สุดเวลาเราหลังกินข้าวเนี่ย
ค่ะคุณหมอ
ทำไมอยากนอนอะ
ก็คืออิ่ม
เพราะใช้พลังงานไปเยอะ ลำไส้มันเอาพลังงานจากสมองเนี่ย
<laughs>
ไปที่ลำไส้เยอะเผาผลาญ
ไปเผาผลาญใช่ไหมคะอ๋อ
ฉะนั้นถ้าลำไส้ดีความงามมาภูมิต้านทานมาเผาผลาญดีไม่อ้วนไขมันไม่หนืด
ค่ะ
ก็ไม่เป็นโรคหัวใจไม่เป็นโรค เรื่องสมองฝ่อนะฮะ
วันนี้คุณหมอก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพของลำไส้
ใช่ นี่เห็นของมาเยอะแยะเลยนะของเรานี่คือของดีๆเพื่อทำให้ลำไส้เราดีทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะคุณหมอ ของโปรดมีหลายอย่างเลยค่ะ
อย่างเช่น ที่ตัวพระเอกที่สุดเลยก็คือ นมเปรี้ยวเนี่ยนะครับ
ค่ะคุณหมอ
นมเปรี้ยวในที่ดีๆที่แช่เย็นไว้นะขวดขนาดนี้มีแลคโตบาซิไลเป็น 8,000 ล้านตัว
ค่ะ
เพราะแลคโตบาซิไลคือทำให้ลำไส้เราดี
อ
นะหรือว่าเป็นซอยเกิดหรือโยเกิร์ตพวกเหล่านี้เนี่ย
ืม ค่ะ
เป็นส่วนที่จะช่วยทำให้ลำไส้เราดีหมดเลย
ไปปรับสมดุลใช่ไหมคะคุณหมออืม
ปรับสมดุลในร่างกายในลำไส้เพราะว่า
ค่ะ
ในลำไส้เรามีแบคทีเรียอยู่
ยังไงบ้างคะคุณหมอ
100 ล้านล้านตัว
วิ่งอยู่ในลำไส้เราเนี่ย
แล้วเนี่ยถ้าชั่งเป็นน้ำหนักประมาณ 4-5 กิโลกรัม
โอ้โห
แต่นี่ถ้าเราไม่ถ่ายนะ
ค่ะ
แล้วก็มีอุจจาระอยู่ด้วยนะ น้ำหนั
<laughs>
กมันเพิ่มไม่รู้ตัวแต่ว่าเวลาเราถ่ายอุจจาระไปเนี่ย แบคทีเรียก็ยังอยู่นะ
อ๋อ
แบคทีเรียยังอยู่ประมาณ1 ล้านล้านตัวตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรากินพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็จะเสริมแบคทีเรียใน100
อืม
ล้านตัวนี่นะ
ค่ะ
มี20 ล้านตัวเป็นแบคทีเรียดี
แบคทีเรียดี
20 ล้านล้านตัวนะ
ค่ะ
1 ล้านล้านตัวในแบคทีเรียเลว
อ๋อ
แต่อีก7 ล้านล้านตัวในแบคทีเรียทั่วๆไป
อื่นๆ
เหมือนอื่นๆไม่เลวไม่ดีมันอยู่กับเราเป็นแบบพึ่งพาอาศัยกันเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะคุณหมอ
2 ต่อ 1นะ2 ล้านล้านกับ1 ล้านล้านตัวเนี่ย
ค่ะ
คือแบคทีเรียที่เราต้องทำให้เกิดสมดุล อย่าให้2 ส่วนของแบคทีเรียดี น้อยไปกว่า2 ส่วน
ของแบคทีเรียที่ไม่ดีอ๋อ
ไม่ดี แบคทีเรียไม่ดีต้องให้น้อยกว่า1 ส่วนให้ได้
อืม
วิธีการก็คือกินของพวกเหล่านี้แหละเนี่ย
ค่ะ
พวกเหล่านี้ก็จะเติมแบคทีเรียเข้าไป 8,000 ล้านตัว
อืม
กินทุกวันนอกจาก 8,000 ล้านตัวแล้วมันก็จะ ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น นอกจากขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นแล้วเรายังเอากล้วยไปเลี้ยงมันอีก
ค่ะ
กล้วยนี่มีแป้งที่เลี้ยงแบคทีเรียเหล่านี้ดีๆให้มันเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว
เป็นอาหารของเขานั่นเองอืม
เป็นอาหารของมัน เป็นอาหารที่จะทำให้แบคทีเรียดีโต
ค่ะ
และมันจะไม่ทำลายแบคทีเรียไม่ดีด้วยนะงั้นกินกล้วยเข้าไป
ก็เสริมเข้าไปแล้วนี้ล่ะคะคุณหมอคะ
อันนี้เป็นไฟเบอร์นะอันนี้เป็นกลุ่มไฟเบอร์ก็คือพวกถั่วกับผักใบเขียวกับถั่วเนี่ย
ไฟเบอร์อ๋อไปเสริมด้วยในการ ขับถ่ายเนาะ
มันจะทำให้เกิดไฟเบอร์ขึ้นมา
ค่ะ
เพราะมันมีไฟเบอร์มันก็เหมือนกับไม้กวาดทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมใน
ค่ะ
ลำไส้เรา มันจะเก็บกวาดหมดเลย
สะอาด
พอสะอาดเลยนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องประโยชน์อื่นนะของถั่วเยอะแยะเลย
อืม แล้วโซนนี้นะคะคุณหมอ
ส่วนนี้ก็คือพวก
ของดอง
โปรไบโอติกของดองนะ
อ่า
อันนี้เป็นโปรไบโอติกของดองที่เราทำง่ายๆแค่
ดียังไงคะคุณหมอ
ข้ามคืนเท่านั้นเองโปรไบโอติกที่เป็นของดองที่ไม่เค็มเนี่ยจะดี
ต้องระบุว่าไม่เค็มด้วย
ไม่เค็มเพราะว่าเวลาเราทำดองของเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
แบคทีเรียมันจะเข้ามาของมันจะอยู่ไม่ได้
อืม
ฉะนั้น คนที่เขาทำของดองสมัยก่อนนี่ก็คือดองเกลือ
ค่ะภูมิปัญญาเนาะคุณหมอ
ดองเกลือเอาเกลือไปดองต้องฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วมันอยู่นานแต่ถ้ากินแบบดองเค็มเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะทำให้เป็นโรคหัวใจได้
อ๋อโรคไตด้วยเนาะ
ฉะนั้นโปรไบโอติกของผักดองเหล่านี้ก็คือเราไม่ดองเค็ม
อืม คุณหมอมีเคล็ดลับไหมคะ
มีสิครับเอางี้เลยกัน
อา
อันนี้ไม่ต้องใส่เกลือนะฮะ
อาค่ะ
ใส่น้ำส้มสายชู อันนี้เป็นโปรไบโอติกชั้นยอดเลยมีประโยชน์ขิง
อืม น้ำส้มสายชู
อ่อน
อา
แล้วก็อาจจะมีน้ำตาลนิดนึง
เติมเข้าไป
ถ้าจะมีเกลือก็น้อยที่สุดนะอันนี้เป็นโปรไบโอติกที่ดี
ทำได้เองเลย
ทำได้เองเลย
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นโปรไบโอติกอีกอันหนึ่งที่เราเขาเรียกว่าดองหวานดองน้ำตาลดองน้ำส้ม
อืม
ไม่ต้องดองเกลือนะแต่ว่าบางทีเราไปดองเนี่ยถ้าใส่เกลือเยอะๆเราดอง2
ค่ะ
วัน3 วันต้องกินแล้วนะส่วนใหญ่อย่างนี้เนี่ยพวกเหล่านี้เนี่ยเป็นของดองที่ดองสดๆจะมากินกับพวกข้าวมันไก่อย่างเงี้ยข้าวขาหมูเสริมเข้าไป
อา ค่ะ ค่ะเสริมตรงนั้นไปอืม
แต่อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะวันนี้นะท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านนะ
คุณหมอเคล็ดลับมาบอก
ทำ ธุรกิจนี้ได้เลยนะ
ค่ะ
ก็คือเอาผักดองที่ทำอยู่ในตลาดมาทำให้ไม่มีเกลือ
อ๋อ
ไม่มีเกลือ
ยังไงคะคุณหมอ
ก็คือ เราจะทำยังไงก็คือเอาไปซื้อมาแล้วก็แช่เลยน้ำเลย
อืมซื้อมาจากตลาดนี่แหละ
แช่น้ำ สะอาดที่ต้มแล้วเย็นเนี่ยแช่ทิ้งไว้เลย
ค่ะ
แช่ทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงเกลือมันจะ
อืม
ถูกดูดมาอยู่ในน้ำหมดเลยน้ำจะเค็ม
2 ชั่วโมงนะ
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะเค็มน้อยที่สุดเราก็ต้องรีบกินเลยนะไม่งั้นก็ต้องหั่นแล้วเก็บในตู้เย็น
ค่ะ แช่ตู้เย็นไว้
เกินต่ำกว่า5 องศาไม่งั้น มันจะขึ้นราแล้วเสียงานนี้คือเคล็ดลับนะแล้วสุดท้ายก็คือผัก
อืม กระบวนการของเขา โซนนี้เลย
หอมและผักเขียวนี่มีไฟเบอร์เยอะมากก็จะช่วยเพิ่มทำให้แบคทีเรียดีขึ้นนะ
ค่ะ อืม
แล้วนอกจากนี้ก็ควรจะงดดื่มแอลกอฮอล์
อันนี้ก็สำคัญคุณหมอเออ
แอลกอฮอล์จะทำให้เซลล์แบคทีเรียดีๆมันกระจายฟุ้ง
เดี๋ยวแพ้เขาอืม
แล้วก็ตื่นนอน เช้าๆกินข้าวเช้าด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องกินข้าวเช้านะครับ
ค่ะคุณหมอ
กินข้าวเช้าเพราะว่าข้าวเช้ากับข้าวเย็นเนี่ยเราจะต้องไม่ให้เกิน12 ชั่วโมงหมายความว่าต้องให้ลำไส้พักสัก12
สมดุล
ชั่วโมง
อ๋อ
กินมื้อสุดท้ายกับมื้อแรกห่างกันน้อยกว่า12 ชั่วโมงลำไส้แบคทีเรียดีๆมันจะถูกก่อกวนตลอด
อืม
แล้วก็ท้องจะอืดไม่ดีนะ
ค่ะ
แล้วมีออกกำลังกายได้ป่ะครับ
ออกกำลังกายคุณหมอใช้เคล็ดลับของคุณหมอเลยตื่นนอนมาออกกำลังกายใช้พื้นที่รอบเตียงนั่นแหละค่ะออกกำลังกายก่อนที่จะไปออกอาบน้ำ
ก็สบาย
ก่อนจะไปทำงาน
อย่างผมก็เมื่อเช้านี้ก็ครึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะอันนี้ก็สำคัญ
แล้วสุดท้ายของสุดท้ายเลยก็คือ
คะ
ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอไม่งั้นลำไส้จะไม่ได้รับการชะล้าง
น้ำเปล่าน้ำสะอาดอืมอุณหภูมิห้องไหมคะคุณหมอ
น้ำเปล่าน้ำสะอาด อุณหภูมิห้องเนี่ยคุณผู้หญิงก็ 1.5 ลิตรคุณผู้ชายก็2 ลิตร
ค่ะ
ก็ 2 ลิตรก็8แก้วใหญ่ๆนะ
อืม
ก็จะทำให้อุจจาระถ่ายสบายมากๆเลยครับ
ค่ะคุณหมอภาพรวมที่คุณหมอเล่าให้ฟังสุดท้ายอย่างคุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมเลยค่ะในการที่จะดูแลลำไส้ของเราให้สุขภาพดีตลอดไปค่ะคุณหมอคะ
ครับก็พยายามอย่าไปกินของที่ทำให้มันเกิดลำไส้เสียหายก็พวกเนื้อสัตว์ไขมัน พยายามกินที่ผมพูดไปวันนี้ให้หมดให้ได้นะ แล้วสักช่วงหนึ่งอย่าลืม กินกล้วยทุกวันแล้วกิน โยเกิร์ตหรือว่ากินโปรไบโอติกแบบไทยๆรวมทั้ง
ค่ะ
ข้าวหมากโปรไบโอติกแบบไทยๆข้าวหมากนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะทำให้เรานี่ร่างกายแข็งแรงลำไส้ก็จะสะอาดครับ
ค่ะคุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้แล้วอย่าลืมนะคะเคล็ดลับที่คุณหมอพรเทพแนะนำวันนี้เอาไปปรับใช้ที่สำคัญสุขภาพดีได้การทานอาหารการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอสุขภาพกายดีสุขภาพใจก็จะดีไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง 7,000 มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน 6,000 มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ
BSC Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย BSC Corn Soy BSC Sesame Soy BSC Coconut Soy BSC โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน 4รส4อร่อย ลองเลย ถามหา BSC Soy ได้ทุกที่
มีปัญหาเรื่องฝ้า ปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลยันฮี
ไปไม่สะดวกอะ
งั้นขอแนะนำยันฮีเมลาครีม ผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง เห็นผลอย่างชัดเจน ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส เป็นฝ้าใช้ยันฮีเมลาครีม
สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะมาคุยถึงเรื่องของพังผืดกดทับเส้นประสาทข้อมือกันค่ะคุณผู้ชม โรคนี้ฟังแล้วเอ๊ะมันเป็นโรคที่ไกลตัวจังเลยนะ ฉันไม่เป็นหรอก แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันว่าใครที่มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเป็นแล้วต้องดูแลรักษาตัวเองยังไง วันนี้อยู่กับคุณหมอธีรวีวีรวรรณค่ะผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องพังผืดต่างๆเนี่ยคนก็จะมองว่าไกลตัวคุณหมอ
อืม
แล้ววันนี้เราจะมาโฟกัสที่ข้อมือ
ใช่ครับ
โรคนี้คือจริงๆแล้วถ้าพูดไปถึงพังผืดเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
โรคของ เส้นประสาทถูกกดทับนะแล้วเจอบ่อยๆก็อยู่ที่ข้อมือบ้างอยู่ที่ข้อศอกบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ ที่เจอบ่อยๆนะแต่ทีนี้ข้อมือเจอบ่อยกว่าเพราะว่าข้อมือใช้งานเยอะถูกไหม
ค่ะ อ๋อ
เราใช้งานทำอะไรบ้างครับมือเนี่ย
ตอนนี้ก็คือเนี่ยคอมพิวเตอร์นะทำงานหน้าคอม
คอมพิวเตอร์ออนไลน์ใช่ไหมครับ
แชท
อา
<laughs> มันก็ขยับนะ
ใช่ขยับแล้วก็งอ
แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันทั่วๆไปด้วย
แล้วก็แม่บ้าน
ใช่ค่ะ
แม่บ้านต้องถือนะต้องผัดต้องนู่นต้องนี่อีกอันหนึ่งที่ผมเจอเยอะคือช่างเสริมสวย
ไม้กวาด อืมค่ะ ใช่เลยคุณหมอ
นะเขาก็ต้องเกร็งแล้วต้องงอแล้วก็เป่าไดร์ผมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อยู่อย่างนั้นค่ะ
ใช้ข้อมือเยอะจริงๆมันมาคู่กับนิ้วล็อกอะนะเมื่อไหร่เริ่มมีนิ้วล็อกข้อมือก็จะเริ่มมีปัญหาด้วย
อืม อ๋อ
นะแต่ถามว่าที่คนคิดว่าไกลตัวเพราะชื่อมันแปลกๆไง
ใช่ใช่ค่ะคุณหมอ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นโรคใกล้ตัวคือมาด้วยมือชา งั้นถ้าบอกทางผู้ชมทางบ้านว่ามือชาเนี่ยเคยเป็นไหม
อาๆๆลองเช็กดู
โอ้เกินครึ่งแน่นอนถ้าบอกว่าเคยชา
ค่ะ
แล้วต้องถามว่าชาตอนไหน
อืม
ถ้าบอกว่าชาตอนนอนกับชาตอนตื่นนอนเนี่ย มีแนวโน้มจะเป็นโรคนี้สูงมาก
เหรอคะ
ทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าตอนนอนเนี่ย เราไม่ได้ขยับใช่ไหม
ค่ะคุณหมอ
เวลาการที่เราไม่ได้ขยับเลยนานๆมือจะบวม นะเหมือนกันเนี่ยเวลานอนเนี่ยขาเท้าก็จะบวมเพราะว่ามันไม่ได้ขยับ
อืม ขา ค่ะ
บางทีถ้าอยู่ห้องแอร์อีก มันก็จะทำให้เนื้อเยื่อมันจะบวมง่ายนะครับใช่
ความเย็นด้วยนะคะค่ะ
งั้นพวกนี้ก็จะมาด้วยเริ่มชาตอนนอนนะ
อืม
ชามือต้องสะบัดสะบัด
ค่ะตื่นเช้าขึ้นมา
สะบัดสะบัดหายอย่างเงี้ย สมัยก่อนอาจจะบอกช่างมาเถอะ แต่ถ้ามันเป็นทุกคืนล่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวแล้ว
อืม
จะมานอนทับทุกคืน มันก็ไม่น่าใช่ อาจจะต้องสังเกตนะ วิธีสังเกตง่ายๆ ก็คือดูเลยว่ามือเราตรงเนี้ย ตรงเนินเขาเรียกว่าอะไร เนินตรงนิ้วโป้งอ่ะ ยังนูนกันไหม ถ้าปรากฏว่าแฟบแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยให้นึกถึงเลยว่าเป็นหนักแล้ว
อา ค่ะคุณ
ต้องรีบไปหาคุณหมอแล้ว ทำไมมือฉันตรงเนินตรงนิ้วโป้งทำไมถึงมันแฟบลง นิ้วอื่นก็ยังมีน้ำมีนวลอย่างเงี้ยแต่ถ้าตรงนี้เริ่มแฟบ
อาใช่ๆ
อันนี้ให้สงสัยแล้วว่ามีการกดทับ แล้วกดทับเยอะด้วย คืออาการเริ่มต้นมันชาใช่ไหม ชาเสร็จต่อไปถ้า
อืม ตรงเนี้ย
ทิ้งไว้นานจะเริ่มแฟบ แฟบเสร็จต่อไปจะเริ่มหยิบจับของเริ่มหล่นละ
อืม ไม่ถนัดแล้ว
เพราะว่าเริ่มหลุดมือแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกโอเคไซใช่ไหม เวลาเราถ่ายรูปโอเคใช่ไหมครับ
อา โอเคค่ะ
คนไหนทำท่านี้ไม่ได้ ให้นึกถึงเลย อาจจะใช่โรคนี้เขาจะทำได้แค่นี้
อ๋อ ลองทำดูค่ะจะเป็นอย่างงี้
มันจะไม่เป็นกลมอ่ะนะ มันจะไม่กลม
อ๋อหมายถึงว่าอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มันจะประมาณอย่างเงี้ย
อืมจะเป็นแค่จีบ
ถ้าเขา พอเขาไม่สามารถตั้งให้นิ้วขึ้นมาเป็นกลมได้
อ๋อ
อันนี้แสดงว่ามีการอ่อนแรงนะครับมีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อที่ฝ่ามือ
ค่ะคุณหมอ ลองทำดูค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ลอง
นะ เทสง่ายๆนะ
ทำตามดูนะ
ถ้ามีชามือ ถ้าไม่สามารถทำท่านี้ได้
ค่ะ อืม
หรือนอนกลางคืนแล้วต้องตื่นมาเพราะมือมัน
มันชา
มันหนัก มันชามากสะบัดแล้วดีขึ้น อันนี้รีบไปพบคุณหมอ
ค่ะ
อาจจะไปพบคุณหมอทางด้านกระดูก เวชศาสตร์ฟื้นฟูได้หมดเลย เพราะว่ามันจะคือการรักษาที่ต้นเหตุนะครับนอกเหนือจากการไปซื้อยากินเองเนาะ
ค่ะ
เราก็คงจะต้องมาดูเลยว่ามีการกดทับจริงไหมตรงข้อมือ
อืม
ถ้ากดทับเราก็ต้องอาจจะต้องใส่อุปกรณ์ล็อกข้อมือไว้หน่อย
ค่ะ
ตอนนอนอะนะ เพราะบางทีคนเรานอนมือเราเป็นไงครับ ไหนคุณมี่นอนยังไง
บางทีก็นอนแบบน่ารัก
นอน <laughs> อย่างนี้ฮะ
บางทีก็ ซุกอยู่ข้างๆบางทีก็ แล้วแต่ท่า
ข้อมือเราจะไม่มีทางตรงถูกไหม
<laughs> ใช่ค่ะคุณหมอ
ข้อมือเราจะงอบ้าง
อา
โดนทับ นอนตัวไปทับบ้างมืออย่างนี้บ้าง
ซุกบางทีแบบอาใช่ค่ะ
มันก็ยิ่งทำให้ก่อให้เกิดการกดทับมาก ขาดเลือดไปเลี้ยง
อืม ค่ะ
นะ มันก็ยิ่งทำให้ชา งั้นคุณหมอเขาอาจจะเริ่มให้ไอ้ตัวล็อกข้อมือไว้ก่อน
เออ
เป็นแกนเหล็กล็อกไว้เลย ไม่ให้ข้อมือมันกระดก
ค่ะ
ตื่นเช้ามาจะดีขึ้น
อื ม
นะครับแล้วอาจจะมีกินยาแก้อักเสบบ้างในช่วงที่มันบวมมากๆแล้วก็ทำกายภาพบำบัดช่วยแช่น้ำอุ่นช่วยได้
ค่ะ อืม
นะก็ฝากบอกทางบ้านว่าถ้าวันนี้ลองดูถ้าเรารู้สึกเริ่ม มือชาเราลองแช่น้ำอุ่นดูก่อน
ค่ะ
เวลาแช่ต้องแช่ให้เลยข้อมือด้วย
เลยข้อมือ
เพราะว่าพังผืดจะอยู่ตรงข้อมือ
ค่ะ
นะถ้าเราแช่แต่นิ้วก็ไม่โดนนะไม่หายนะไม่หาย
<laughs> ค่ะ
ก็แช่ให้เลยข้อมือมาหน่อยนะครับสัก15นาทีทุกวันทุกวันแล้วลองดูซิดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีขึ้นไปพบคุณหมอดีกว่าครับ
อืม ค่ะนอกจากพังผืดแล้วคุณหมออีกคำหนึ่งที่มันต่อมาคำว่าเส้นประสาท
อือฮึ
พอมีคำว่าเส้นประสาทเข้ามาคนก็โฟกัสไปโอ๊ยเป็นหนักจะเป็นหนักไหมจะเป็นอะไรไหมจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไหม
อืม ครับ
คนมองไปอย่างนั้นค่ะ
คนมองว่าเส้นประสาทมันเป็นอะไรที่รุนแรงใช่ไหมครับ
ใช่ๆคุณหมอ
ก็ต้องยอมรับว่าบางที่มันรุนแรงนะเช่นเส้นประสาทที่คอใช่ไหม
อืม ค่ะ
ที่หลังที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยถ้าถูกกดทับพวกนี้แขนมันอ่อนแรงได้แต่ที่ข้อมือโชคดีหน่อยมันเป็นเส้นประสาทส่วนปลายละ
อ๋อ
ถ้าจะอ่อนก็จะอ่อนเฉพาะส่วนปลาย
ค่ะ
นะคือเส้นประสาทเนี่ยมันมาเลี้ยงกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นถ้าเส้นประสาทตรงส่วนไหนถูกกดทับต่ำกว่านั้นก็จะอ่อนแรง
อืม
นะถ้าเส้นประสาทตรงนิ้วถูกกดทับก็จะมีปัญหาแค่ปลายนิ้ว
อ๋อ
ถ้าเส้นประสาทที่ข้อมือมีปัญหาก็จะอ่อนแรงที่ปลายมือ
มองเห็นภาพเลยค่ะ
ถ้าเส้นประสาทถูกกดทับที่คอก็จะอ่อนทั้งแขนแหละทีนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเส้นประสาทนั้นมันอยู่ส่วนไหนของร่างกายถ้าอยู่ส่วนยิ่งต้นเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้เกิดอาการมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ฟังอย่างนี้เข้าใจแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่อยากให้คุณหมอแนะนำคุณผู้ชมหน่อยว่าทำยังไงเราถึงจะถนอมข้อมืออันน่ารักน้อยนิดของเรานี้ได้ใช้งานอยู่กับเรานานๆแล้วก็ที่สำคัญจะได้ไม่เป็นโรคพังผืดนี้ด้วยค่ะคุณหมอ
อือฮึ ครับจริงๆผมอยากให้เริ่มต้นที่การป้องกันก่อนหนึ่งถ้าเกิดเราเริ่มเป็นคนเราต้องทำงานไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยพยายามที่จะอย่าอยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานๆนะเวลาถือมือถือบางคนก็เกรงงออยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยไม่ได้
อืม ค่ะ ใช่ แชท
เราต้องเปลี่ยนบ้างวางบนโต๊ะบ้างนะเปลี่ยนมืออีกข้างหนึ่งถือบ้างนะครับใช้คอมก็ใช้งานไปก็ต้องมีอุปกรณ์ที่จะรองข้อมือหรือบางทีก็จะต้องมีการพักจากหน้างานออกกำลังกายบริหารยืดเหยียดนะครับอย่างที่คุณหมอพรเทพสอนนั่นแหละนะครับก็คือต้องมีการขยับเขยื้อนร่างกายนะอย่าอยู่เกร็งอยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานๆคนไหนที่เริ่มมีอาการชาแล้วนะก็ไปพบคุณหมอก่อนว่าใช่ไหมพังผืดไหม
ค่ะ อา ลองข้อมือถืออืม ค่ะ อา อืม ค่ะ
นะก็รักษาตามอาการไปถ้าเป็นน้อยก็ยังไม่ต้องผ่าตัด ถ้าเป็นมากก็อาจจะต้องพิจารณาว่าจะต้องผ่าตัดไหมการผ่าตัดก็คือ
อืม
เลาะพังผืดออก
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ไม่น่ากลัวมากไม่น่ากลัวมากเพราะว่าไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
อืม เป็นการผ่าตัดเล็ก
ผ่าตัดเล็กใช่ครับ
โอกาสที่เขาจะกลับมาอีกมีไหมคะคุณหมอ
น้อยแล้วล่ะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หลังจากผ่าเสร็จแล้วมันก็ช่องว่างโพรงมันก็ดีขึ้นนะมันก็กว้างขึ้น
น้อยแล้ว ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็จะรู้ตัวแล้วอ๋อท่านี้เราไม่ควรทำแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีการระมัดระวังและหลีกเลี่ยงครับ
ค่ะวันนี้ครบเลยนะคะคุณผู้ชม ชื่ออาจจะดูน่ากลัวอาจจะดูยาวอาจจะดูโฟกัสไปที่พังผืดกับเส้นประสาทแต่ถ้าเราถนอมแล้วก็รู้จัก
ครับ ครับ
ว่าในแต่ละวันเราใช้พฤติกรรมนี้อยู่นะอันไหนที่ลดได้อย่างที่คุณหมอเล่าให้ฟัง
ครับ
ลดเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องโรคที่มันชื่อน่ากลัวนี้ก็จะไม่ได้อยู่ใกล้เราแล้วเราก็จะสุขภาพดีที่สำคัญทำงานได้ทั้งวันด้วยนะคุณหมอนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่มาให้ความรู้นะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเช็คตัวเองแล้วก็เอาสิ่งที่คุณหมอเล่าให้ฟังเนี่ยลองไปปรับใช้นอนท่าไหนทำงานในท่านั้นนานๆหรือซ้ำๆก็ลองเปลี่ยนดูได้นะคะสุขภาพกายสุขภาพใจจะดีไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามรายการสัปดาห์หน้าคนไกลโรคมีเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยาคูนี่ครับยา
จากวันนั้นถึงวันนี้
คูยาคูไหล
ยาคูยังคงส่งมอบประโยชน์ดีๆให้คุณอยู่เสมอ เพราะมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัส คาเซอิชิโรตาอยากรู้เรื่องยาคูถามสาวยาคูดูสิคะ
QP น้ำสลัดไม่ว่าจะเป็นสลัด ผัด หมัก ราด จิ้ม ผมก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้น และน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพนครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ